กาลครั้งหนึ่งมีพี่น้องสามคนกำลังเดินทางไปตามถนนที่คดเคี้ยวและเปล่าเปลี่ยวในยามเย็น ในไม่ช้า สามพี่น้องก็มาถึงแม่น้ำซึ่งลึกเกินกว่าจะเดินลุยข้าม และเชี่ยวกราดเกินกว่าจะว่ายข้ามไปได้ อย่างไรก็ตาม พี่น้องสามคนได้เล่าเรียนวิชาเวทมนต์ศาสตร์มาจนเชี่ยวชาญ พวกเขาจึงแค่โบกไม้กายสิทธิ์และเสกสะพานขึ้นมาข้ามแม่น้ำที่บ้าคลั่ง เมื่อข้ามไปถึงกึ่งกลางสะพาน สามพี่น้องก็พบร่างที่สวมหมวกคลุมหัวยืนขวางทางพวกเขาไว้ มันคือยมทูตซึ่งโกรธที่รู้สึกว่าถูกโกง เพราะปกติแล้วนักเดินทางมักจมน้ำตายที่นี่ แต่ยมทูตเจ้าเล่ห์มาก เขาทำเป็นแสร้งยินดีกับสามพี่น้องที่เก่งกาจเรื่องเวทมนต์ และบอกว่าจะให้รางวัลในฐานะที่ฉลาดหาทางข้ามแม่น้ำได้ พี่ชายคนโตที่ชอบการต่อสู้ประลอง ขอไม้กายสิทธิ์ที่จะทำให้เขาสามารถเอาชนะทุกการต่อสู้ได้
ข้าขอไม้กายสิทธิ์ที่ทรงพลังที่สุดในโลก ที่ไม่มีใครสามารถเอาชนะข้าได้
ยมทูตจึงตัดกิ่งต้นเอลเดอร์จากริมตลิ่งมาทำไม้กายสิทธิ์ให้เขา พี่คนที่สอง เขาเป็นคนหยิ่งยโสอยากจะให้ยมทูตอับอาย เขาจึงขออำนาจเรียกคนที่เขารักกลับมาจากความตาย
ข้าขออำนาจเรียกคนที่ข้ารักกลับมาจากความตาย
ยมทูตจึงหยิบหินจากแม่น้ำและมอบให้กับเขาไป และสุดท้ายยมทูตก็ถามน้องคนที่สาม เขาฉลาดที่สุดในบรรดาพี่น้องสามคน เขาไม่เชื่อใจยมทูต ดังนั้นเขาจึงขออะไรก็ได้ที่จะพาเขาออกไปจากที่แห่งนั้น โดยยมทูตไม่สามารถติดตามไปได้
ข้าขออะไรก็ได้ที่พาข้าออกไป โดยที่ท่านไม่สามารถติดตามข้าไปได้
ยมทูตจึงมอบผ้าคลุมล่องหนของตนให้เขาไปอย่างไม่เต็มใจนัก จากนั้นยมทูตก็หลีกทางปล่อยให้พี่น้องสามคนเดินทางต่อไปได้ พี่น้องทั้งสามก็แยกทางกันไปตามจุดหมายปลายทางของตน พี่ชายคนโตไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เขาท้าประลองเวทมนต์กับพ่อมดคนหนึ่งซึ่งเป็นศัตรูกับเขา ด้วยพลังแห่งไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ เขาสามารถสังหารพ่อมดคนนั้นได้อย่างง่ายดาย เขาหลงใหลในอำนาจของไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ที่มอบให้กับเขา ว่าเขาเก่งกว่าผู้ใดในโลกนี้ แต่คืนนั้นเอง ตอนเขาหลับ พ่อมดคนหนึ่งได้ย่องเข้าไปขโมยไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ของเขา และฆ่าเขาตาย ยมทูตจึงได้พี่ชายคนโตไปเป็นของตน ส่วนพี่ชายคนรองเดินทางกลับบ้าน เขาหยิบก้อนหินที่มีอำนาจเรียกคนตายออกมาหมุนในมือเขา3 ครั้ง เขาดีใจมากเมื่อเห็นร่างหญิงสาวที่เขาเคยหวังจะแต่งงานด้วย ซึ่งตายไปแล้วปรากฏขึ้นตรงหน้าเขา แต่เธอโศกเศร้าและเย็นชา เพราะว่าเธอไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกต่อไปแล้ว เขากลายเป็นบ้าเพราะความไม่สมหวัง และฆ่าตัวตายเพื่อไปอยู่กับหญิงสาวที่เขารัก ยมทูตจึงได้พี่ชายคนรองไปเป็นของตน ส่วนน้องชายคนที่สาม ยมทูตเฝ้าติดตามค้นหาเป็นเวลานานหลายปี แต่ก็ไม่พบเขาเลย ในที่สุดเมื่อน้องคนสุดท้ายถึงกาลชราภาพ เขาจึงถอดผ้าคลุมล่องหนออกและส่งมอบให้บุตรชาย จากนั้นเขาต้อนรับยมทูตดังเพื่อนเก่า และเดินทางไปกับยมทูตด้วยความยินดีในฐานะผู้เสมอกัน